อืม
มีแต่ข่าวฮอตน่าติดตามทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเริ่มต้นข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะกับสาวโสดที่แบบ มีเสน่ห์มากๆตอนนี้
ใช่
โดนัทมนัสนันนั่นเองกับบทบาทใหม่ของเธอในการเป็นผู้จัดนะคะเธอจะชอบมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกับข่าวนี้เลยค่ะ สาวสวยคนเก่งโดนัทมนัสนันค่ะเอ่ยปากเล่าว่าช่วงนี้กำลังสนุกสนานกับการผันตัวไปเป็นอยู่เบื้องหลังนะคะรับหน้าที่เป็นผู้จัดละครและภาพยนตร์แถมตอนนี้ยังมีอยู่ในมือหลายโปรเจกต์เลยทีเดียวค่ะเห็นรับงานหลากหลายแบบนี้นะคะคิดว่าเธอคนนี้จะติดใจนั่งเก้าอี้เป็นผู้จัดซะแล้วแต่เธอกลับบอกว่าไม่ติดใจเลยเพราะว่ามันเหนื่อยมากค่ะ
ไม่ติดใจ <laughs> แต่ว่าสนุกสนุกจริง ๆ เลือกได้ไม่ค่อยอยากเป็น produce เท่าไหร่ค่ะ เพราะเป็นคนใจดี ขออะไรก็แบบให้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอ้ยอย่าเป็นเลย produce เป็นแล้วบริษัทไม่มีกำไร <laughs> ตอนเราเป็นนักแสดงอ่ะเรารับผิดชอบแค่บทบาทที่เราทำแต่พอเราเป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยเราต้องรับผิดชอบทุกอย่างแล้วก็ต้องเข้าใจตัวละครทุกตัว เพราะว่าเราไม่ใช่แค่ไปเลือกใครมาเล่นก็ได้ แต่เราต้องดูด้วยว่าเขาเหมาะ กับบทนี้ไหมตอนเป็นนักแสดงเราไม่ต้องมาดูพวก detail จุกจิกพวกนี้ ทุกวันนี้บางทีแค่เรื่องวิกผมอะตรงนั้นก็ต้องรู้ว่า โอเค เราต้องหาวิกเพิ่มคือมันบางทีมันเรื่องแบบจุกจิกมาก ที่จอดรถตรงไหน เราก็ต้องรู้เพื่อจะบอกสื่อสารกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยมันบางทีมันเป็นเรื่องจุกจุกจิกจิกที่มันมันต้องรับมืออะ
ให้เลือกว่าชอบบทบาทไหนมากกว่า
ตอนนี้ทำเบื้องหลังสนุกค่ะ สนุกกว่ามาก รู้สึกเราเรียนมาด้วย แล้วเราก็อยากทำมาตลอดแล้ววันหนึ่งเราได้ทำจริงๆอ่ะก็รู้สึกแบบ happy มีความสุข
เชื่อว่าผลงานการเป็นผู้จัดนะคะของสาวคนนี้เนี่ยยังไงต้องออกมาดีแน่นอนค่ะเพราะงานนี้เนี่ยเธอมีที่ปรึกษานะคะมืออาชีพอย่างอดีตหวานใจยังไงล่ะคะ
อืมก็ยังคงพูดคุยกันอยู่ในฐานะเพื่อนอย่างนี้
ใช่แล้วค่อยปรึกษากันไง
อืม ใช
นะคะมาดู
่